สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ดีเจต้นหอมเปลี่ยนลุคใหม่สวยขึ้นมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่ตอนนี้เหมือนจะมีความรักครั้งใหม่กับหนุ่มหล่อหรือเปล่าครับเพราะว่าทางเจ้าตัวกับหนุ่มหล่อนั้นเข้ากันได้ดีอย่างมากซึ่งหลังจากดีเจพิธีกรสาวมันต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ไปร่วมรายการแฟนกันวันเดย์ทางช่อง Workpoint และมีโอกาสออกเดททำความรู้จักหลงซื่อลีหนุ่มหล่อลูกครึ่งไทยสิงคโปร์ทำเอาหลายคนจับตามองถึงความสัมพันธ์ว่าจะมีโอกาสลุ้นเป็นคนรู้ใจหรือเปล่าเมื่อช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาดีเจมะตูมเตชินพลอยเพชรเพื่อนสนิทรุ่นน้องของต้นหอมก็ได้โพสต์วิดีโอชวนฟินที่ทำแฟนๆแอบลุ้นหนักมากเมื่อลงมานั่งเฝ้าดีเจต้นหอมทำงานอยู่ในสตูดิโอในขณะที่ต้นหอมนั่งส่องไอจีและพูดแซวความรักของคู่รักดาราฮันจียอนแต่กลับเจอดีเจมะตูมแซวว่าความรักเรานั่งอยู่ตรงนั้นนะโป๊ะแล้วพร้อมทั้งหันกล้องให้เห็นหลงที่มานั่งเฝ้าต้นหอมอยู่แบบเต็มเต็มด้วยทำเอาแฟนคลับตะลึงเลยทีเดียวสำหรับดีเจต้นหอมบอกได้คำเดียวสวยแซ่บมาในลุคนี้ปังมากแม่จนถูกทักหน้าคล้ายนางเอกดังล่าสุดต้นหอมศกุนตลาได้โพสต์ภาพตัวเองที่ถูกเนรมิตแต่งหน้าทำผมเป็นลูกสาวสุดแซ่บที่ใจคนดูชนิดที่ละลายตาลงไม่ได้เลยทั้งนี้เจ้าตัวยังได้เขียนแคปชั่นไว้ด้วยว่าเราเป็นของเล่นให้ใครไม่ได้หรอกเราเป็นได้แค่ของอร่อยก็พอนะพลอยหรืออัมหรืออาอึมฮ่าฮ่าฮ่ารายการ Fake or Not As I True Love งานนี้เรียกยอดไลค์กระจายรวมทั้งเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับยังพร้อมใจคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าต้นหอมในลุคนี้สวยปังมากหากมองเผินๆก็มีมุมคล้ายสองซุปตาสาวตัวแม่อย่างอัมพัชราภาและพลอยเชอร์มานเหมือนกันท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ